ครับเพื่อนๆครับคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปทำการสติมร้อนนะครับด้วยการเผาไฟนะครับเพื่อนๆซึ่งในสมัยก่อนเมื่อราวๆยี่สิบกว่าปีย้อนหลังกลับไปนะครับทุกร้านซ่อมนะครับจะมีการสติมร้อนลักษณะแบบนี้นะครับแทบจะทุกร้านรู้จักกันหมดเลยนะครับในช่างสมัยก่อนๆนะแต่ว่าช่างสมัยปัจจุบันนี้นะครับก็คงไม่มีใครเห็นแล้วล่ะนะครับ ยางปะแทบจะไม่เหลืออยู่ในท้องตลาดแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ลักษณะของยางปะที่เราจะใช้ในการ ปะสติมร้อนนะเวลาเราซื้อยางปะสติมร้อนลักษณะแบบนี้มานะครับอ่าเราก็มาทำการแกะเนี่ยแกะผิวหน้าแกะพลาสติกตรงนี้ออกก่อนนะถ้าแกะไม่ออกนะครับใช้ไฟลนก่อนค่อยดึงออกนะครับเพื่อนๆนะ นี่นะครับแผ่นพลาสติกตรงนี้เอาออกนะ หลังจากที่เราแกะแผ่นพลาสติกออกนะครับนี่ลอกแบบนี้นะครับบนเป็นลอกฟอยล์เลยพี่น้องนะครับ <laughs> นะครับเอานะครับลอกแบบนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับลอกแล้วก็เอาไป ประกบลงกับแผลที่เราจะทำการปะเลยนะครับเพื่อนๆอ่ะในขั้นตอนของการปะก็ไม่ได้มีอะไรนะอ่าเพื่อนๆอาจจะขัดทำความสะอาดผิวหน้าอ่าจุดที่บริเวณที่เราจะทำการปะสักนิดนึงนะครับเพื่อความสะอาดนั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็นะครับอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการปะจะเป็น ซี แคม นะแต่สมัยโบราณนะครับสมัยก่อนนะครับสมัยก่อนเขาจะใช้นะครับเตาปะนะครับเตาปะก็ทำหน้าที่เหมือนกันกับ ซี แคม นี่แหละนะครับแต่ว่ามันตัวเล็กนะครับเท่าฝ่ามือนี้นะครับใช้บีบแค่ ยางสติมร้อนนี่แหละนะครับให้แนบสนิทกันนะครับให้ชิดกันกับตัวยางในเฉยๆนะครับเพื่อนๆนะดังนั้นนะครับเรามี ซี แคม เราก็ใช้ ซี แคม ในการกดได้เช่นกันนะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับทีนี้จะเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าข้อดีของ อ่าการสติมร้อนนะครับเพื่อนๆข้อดีของการสติมร้อนก็คือ เมื่อนะครับอ่า รอยปะอ่ารอยแผลนะครับที่เราจะปะนะครับอาจจะเป็นแผลลักษณะยางกัดเป็นเส้นเป็นลายนะครับเป็นลายเส้นยาวนะครับเป็นแผลลึกนะครับเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวผมมีให้ดูช่วงท้ายคลิปนะว่าปะแผลที่เป็นรอยกัดลึกๆจะปะได้ไหมจะปะอยู่ไหมนะแต่ตอนนี้นะครับขออนุญาตทำการปะโชว์ให้เพื่อนๆดูสักสองแผลก่อนนะครับเอาปัญหา นะครับปัญหาของการปะยางแบบสติมร้อนมาให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับเพื่อนๆนะสองแผลแรกนะครับอ่ะ หลังจากที่นะครับเอา ซี แคม นะครับบีบนะครับเอา ซี แคม บีบยางปะเข้าไปแล้วนะครับก็ง้างๆดินประสิวนะครับหรือว่าเชื้อไฟขึ้นสักนิดนึงนะครับด้านที่เป็นกระดาษจะเป็นเชื้อไฟนะ ง้างๆขึ้นแล้วก็ไฟจุดเผาเลยนะครับเพื่อนๆนี่ไฟจุดเผาเลยนะครับ นี่เขาก็จะทำอ่าเขาก็จะไหม้นะครับไฟไหม้แล้วก็จะสร้างความร้อนนะครับ พอนะครับความร้อนได้ที่นะครับยางนะครับ ยางดิบที่อยู่ด้านล่างนะครับตรงที่เราลอกกระดาษพลาสติกออกนั่นแหละนะครับเขาก็จะละลายไปติดกันกับยางอ่ายางในนั่นเองนะครับเพื่อนๆแต่ทีนี้ในขั้นตอนของการปะยางนะครับลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆอ่าเราจะต้องปล่อยให้เขาเย็นตัวเซตตัวของเขาเองนะครับหลังจากที่เราจุดไปแล้วเราต้องทิ้งให้เขาเย็นเป็นอุณหภูมิปกติก็ใช้ระยะเวลาอยู่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับก็โอ้โหก็ถือว่าใช้เวลานานเลยทีเดียวกว่าจะปะได้หนึ่งแผลนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ก็ต้องทิ้งไว้ให้เย็นตัวนะครับ ในช่วงนี้นะครับเรามาซูมเบิ่งกันใกล้ๆนะครับหลังจากที่เราทำการเผาไฟไปแล้วนะครับ ยางก็จะเปดออกมาอยู่ข้างนอกลักษณะแบบนี้แหละนะครับเพื่อนๆอ่ายางมันจะไหลออกมาข้างนอกสาเหตุที่มันไหลออกมาข้างนอกก็คือผมจงใจทำนะ อันนี้ก็คือจงใจทำนะครับเพื่อนๆบอกไว้ก่อนก็คือ เหตุผลที่จงใจก็คืออ่าน้องๆนะครับมือใหม่นะครับช่างมือใหม่อาจจะยังไม่รู้ว่าการที่เขาปะไฟนั้นนะครับการที่เขาใช้ซีแคมหรือว่าใช้เตาปะยางกดแน่นเกินไปนะครับจะทำให้เมื่อยางดิบโดนความร้อนแล้วมันจะไหลออกมาอยู่ด้านข้างทั้งหมดเลยนะครับอ่าไม่เชื่อเดี๋ยวรอให้เย็นตัวก่อนนะครับเดี๋ยวผมแกะให้เบิ่งนะครับเพื่อนๆแกะเบิ่งพร้อมกันครับว่า อ่าที่ผมบอกไปนะครับว่า ถ้า ใช้เตาปะหรือว่าซีแชมบีบแน่นเกินไปนะครับยางมันจะออกมาอยู่ข้างนอกนะครับมันจะไม่ไปปิดแผลปะนะครับเอาเบิ่งกันชัดๆครับพี่น้องอันนี้ก็คือจงใจทำเลยนะใช้ซีแคมกดแรงๆเลยกดแน่นๆเลยผลที่ออกมาก็จะเป็น อย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับเพื่อนๆก็คือยางมันไหลออกมากองอยู่ข้างนอกนะเห็นไหมยางมันไหลออกมากองอยู่ข้างนอกทั้งหมดเลยนะครับณตรงที่เป็นแผลที่เราจะปะนะมันก็จะไม่มียางแล้วมันไม่มีเนื้อยางแล้วนะครับ แล้วก็ทีนี้บวกเข้าไปอีกอย่างหนึ่งนะครับทำไมยางมันไม่เกาะล่ะ นะครับยางมันเหนียวเหนียวแบบนี้เหนียวย้วยเลยนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็คือความร้อนไม่ถึงนะครับความร้อนไม่ถึงนะครับความร้อนไม่ถึงจะทำให้เนื้อยางมันไม่สุกนะครับเขาเรียกว่ายางไม่สุกนะครับเพื่อนอ่าถ้าเป็นยางมอไซค์ของเรายางที่ว่าไม่สุกยางยี่ห้อไหนที่เหลวๆย้วยๆนั่นแหละนะครับเพื่อนๆอ่าเพื่อนๆก็คงจะรู้ก็คงจะเห็นกันอยู่นั่นแหละ นะครับในท้องตลาดนะ ทีนี้นะครับมาดูแผลที่สองนะครับเพื่อนๆแผลที่สองที่ผมได้ทำการปะอันนี้ก็คือแค่เอาซีแคมไปกดชนกันพอดีนะครับ กับยางปะนะผลที่ออกมาก็นี่นะครับ แผลสวยนะครับ แผลสวยนะครับ แผลนี้ถือว่าสวยนะแต่ นะครับ แต่ก็อย่างว่านะครับ ค่าความร้อนมันยังไม่ได้นะครับ ยางมันยังเหนียวติดมืออยู่เลยนะครับเขาเรียกว่ายางไม่สุกนั่นเองนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ เหมือนกันกับยางในที่เราใช้กันอยู่ทุกวันยี่ห้อไหนเหลวๆย้วยๆก็คือยางไม่สุกนั่นแหละนะครับเพื่อนๆส่วนยี่ห้อไหนนะครับ ที่แข็งกระด้างแข็งโป๊กเลย อันนั้นยางมันจะไหม้แล้วนะครับ มันสุกเกินไปนะครับเพื่อนๆมันสุกเกินไปมันจะไหม้มันกรอบแล้วนะครับเพื่อนๆนะ นี่นะครับ อันนี้ก็คือเกร็ดความรู้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้ายางที่เนื้อสุกพอดีก็ยางเกรดดีๆในเมืองไทยเรานี่แหละนะครับ ยี่ห้อไหนดีๆก็พิจารณาเอานะครับ นั่นแหละเนื้อยางที่มันสุกนะครับเพื่อนๆ ทีนี้มาดูนะครับข้อดีของ อ่าการสติมร้อนหรือว่าการปะร้อนยางในนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ เพื่อนๆดูยางเส้นนี้นะครับ ยางมีรอยกัดเป็นร่องลึกนะครับ แผลบางเลยนะครับ ถ้าเป็นแผลลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆถ้าเราไปสติมเย็นเราสติมไม่ได้นะครับ เพื่อนๆเพราะว่าถ้าเราไปขัดให้เรียบยางมันจะทะลุเลยนะครับ มันบางแล้วนะครับ อ่านี่นะครับ ถ้าเราไปสติมเย็นนะครับ แผ่นสติมเย็นของเราจะไม่คดไม่โค้งลงไปตามอ่ารอยรอยสึกของยางนะครับเพื่อนๆมันจะปิดแผลไม่สนิทมันจะเกิดอาการรั่วซึมตามมานะครับเพื่อนๆอ่ะอันนี้รั่วจริงนะครับ ปะจริงๆนะครับ แผลนี้นะครับ ปะจริงแต่ไม่ได้ใช้งานนะ อันนี้เทสให้เพื่อนๆเบิ่งซื่อๆดอกพี่น้องนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ นี่ฝั่งนี้นะครับจะเป็นฝั่งดินประสิวหรือว่าฝั่งเชื้อไฟนะครับ เราจะง้างๆขึ้นนิดนึงแล้วค่อยทำการจุดนะ ทีนี้นะครับเราก็ทำการลอกนะครับลอกแผลออกสักนิดนึงนะครับ นี่นะครับลอกพลาสติกออกนะ ในขั้นตอนการปะนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ เราเอาก็เอาไปแปะลงบริเวณแผลที่เราจะปะนะครับเพื่อนๆ ปะอ่าแปะลงแบบนี้ก็ซีแคมมาบีบเหมือนเดิมครับอันนี้บีบบีบแค่ชนเฉยๆนะครับ แค่ชนไม่ให้มันหลุดเฉยๆก็พอนะครับ อ่าขันเข้าไปชนนะครับก็พอแล้วนะครับ ไม่ต้องไปบีบแน่นนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแผลที่เราตั้งใจจะปะจริง ๆ นะครับ อันนี้ก็คือแผลจริงงานจริงนะ ผลงานจะออกมาเป็นจังไดพี่น้องมาเบิ่งเก่านะครับ เผาเหมือนเดิมครับ อันนี้ที่เขาเรียกว่าเผายางนะครับ อ่าสงสัยอ่าคำว่าเผายางน่าจะได้มาจากอ่าการที่เราปะยางนี่มั่งที่เราพูดเผายางเผายาง <laughs> นะครับเอานะครับเผาไปนะครับ การเผายางก็คือการให้ความร้อนนะครับเพื่อนๆการให้ความร้อนนะครับอ่าพออ่ายางดิบนะครับ แผ่นยางดิบโดนความร้อนนะครับ ก็จะละลายลงไปเป็นเนื้อเดียวกันกับยางในนั่นเองนะครับเพื่อนๆซอกไหนหลุมไหนมุมใดนะครับ ยางเขาก็จะสามารถไหล นะครับไปอุดรูอุดรอยสึกอุดรอยบาดต่างๆได้นะครับสำหรับการสติมร้อนนะครับไม่เหมือนสติมเย็นนะ ถ้าเราสติมเย็นก็คือเหมือนเราปิแปะพลาสเตอร์ไว้ข้างบนเฉยๆนั่นแหละนะครับเพื่อนๆนะ อ่ะนะครับทีนี้เรามาดูแผลที่เราตั้งใจปะกันจริงๆจังๆปะอีหลีอ๋อหรอครับพี่น้องนะครับเอานะครับนี่นะครับ เห็นไหมถ้าเราตั้งใจปะจริงๆนะครับก็คือมันจะไม่เปียดออกด้านข้างแล้วมันจะไม่ไหลออกด้านข้างแล้วสำหรับยางปะที่โดนความร้อนนะครับมันจะอยู่ในกรอบพอดีนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ไปขันแน่นนะครับเราไม่ได้บีบซีแคมลงไปแน่นนะอันนี้แผลปะนะครับจุ่มน้ำให้ดูแล้วบ่หัวแล้วพี่น้องนะครับให้ผ่านแล้วนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมนี่ก็คือข้อดีนะครับข้อดีแล้วก็ข้อเสียของ อ่ายางปะร้อนที่ผมได้เล่ามาถ้าใครจับจุดได้ที่ผมเล่าก็คือรู้เลยแหละนะครับข้อดีข้อเสียนะ นี่นะครับเอานะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังจากที่เราทำการเช็ดทำความสะอาดแล้วนะครับแผลที่เราปะจะป่องอยู่ตรงกลางนั่นแหละนะครับเพื่อนๆแผลที่เราปะก็เป็นตะตุ่มเป็นหัวโนอยู่ตรงกลางนั่นแหละนะครับเพื่อนๆอ่าในกรณีเราปะแบบนี้เราเติมลมแบบนี้มันจะป่องจะพองขึ้นมาแบบนี้ถ้าเป็นแผลแผลปะที่ใหญ่นะครับเพื่อนๆนะแต่ว่าเวลาเราประกอบเข้าไปในอ่าประกอบเข้าไปนะครับยางนอกจะเป็นตัวบังคับไว้นะครับเขาจะไม่พองไม่ป่องแบบนี้นะครับเพื่อนๆเอานะครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็นะครับทำคลิปมาฝากเอาความรู้มาฝากเพื่อนๆช่างหรือว่าน้องๆช่างมือใหม่นะครับอาจจะเกิดไม่ทันนะครับอาจจะไม่เคยเห็นอาจจะยังไม่รู้จักเพราะว่าทุกวันนี้มีสติมร้อนไฟฟ้าเข้ามาทดแทนณตรงจุดนี้นะครับเพื่อนๆ